กับ Thanwa Studio Official แล้วครับวันนี้จะมาเล่นเกม Kick The Buddy นะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานๆ แบบห่างหายไปนานอ่ะ ก็กลับมาทำนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าลงอะไรดีก็เลยมาแคสเกมไอ้ปัญญาอ่อน Kick The Buddy กัน ก็อย่าลืมถ่ายคลิปนี้เพื่อระลึกถึงช่องเก่านะฮะ castersthan นะ เริ่มจากต่อยแม่งเลยกันเล่นได้เมื่อวาน ไม่รู้ก็ไม่ค่อยอยากลบอะไม่ดีกว่าโฆษณาอีกแล้วโอเค กลับมาแล้วหลังจากที่สต็อปไปเพราะโฆษณามาเสียงดังไหมดังอีกสองแม็กเลยเพราะอันนี้ง่ายกว่ามั้งบอกใช่บอกใช่อ่ะ Ladies Game on Google Play โอเคไหมโฆษณาอีกแล้วเล่นเกมนี้ก็เหมือนทำร้ายคนคนหนึ่งอะคนที่เราเกลียดนะตายมึงตายตายตายมึงอะไปเถอะไอ้เหี้ยคลิปนี้อาจมีคำหยาบมากก็เมื่อกี้อ๋ออะไรอ่ะโอเคมาแล้วใช้ระเบิดแล้วกันปิ้ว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 ปังชีวิตจริงน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย โฆษณาเป็นเหี้ยอะไรหน่อยเนี่ยมาอยู่นั่นแหละ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อทำเหี้ยอะไรมันอะ เออ กำจัดแล้วแหละ กวนตีนมากมึงอะ โอเคตายแล้ว ไม่เอาดีกว่าไม่ค่อยอยากดู มาดูกันได้อะไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทีโซจบไป